นี่คือแม่สีสีแดง แม่สีสีเหลือง แล้วก็แม่สีสีน้ำเงิน
โอเคโอเคใจเย็นๆนะแล้วยังไงวันนี้เราจะมาทำอะไรจะมาผสมแม่สีเหรอ
เรื่อง ใช่ผสมแม่สีแล้วมันก็จะกลายเป็น
มองกล้องด้วยสิ
สีเรนโบว์แม่สีมันก็จะสวย
สีเรนโบว์แม่สีเหรอพี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ใช่ คอปชื่อพี่คอปครับ 4 ขวบครับ
พี่คอปอายุเท่าไหร่ 4 ขวบเหรอ
4 ขวบครึ่งครับ
4 ขวบครึ่งรู้จักแม่สีหรือยังครับ
รู้จักแล้วครับ
รู้จักวันนี้ใช่ไหมสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นเราจะเริ่มจากสีอะไรก่อนดีเอาทีละ
สีแดงครับ
สีแดงกับสีอะไรดีครับ
สีน้ำเงินครับ
โอเคพี่ใส่สีแดงลงในน้ำเปล่านิดเดียวนะครับไม่ต้องใช่ไม่ต้องเยอะ
ในนี้เหรอ
ลิ้นลิ้นดีๆอย่าให้หกนะครับลิ้นดีๆตั้งใจ โอเคใส่อีกนิดนึงไหมใส่อีกนิดนึงไหม ใส่อีกนิดนึงไหม ไม่ต้องเกรงโอเคลองคนๆดูสิคนๆพ่อหยิบนี้ให้ปึ๊บเครื่องมือ คนๆสีแดงแล้วลองใส่สีน้ำเงินดูสิจริงๆมันแดงได้อีกนะลูกลองใส่สีแดงเพิ่มอีกสักนิดนึงสีแดงเพิ่มอีกนิดนึง เทไปเทไป เทแค่นั้นพอโอเคเยี่ยมคนเลยคนเลย
เทหมดเลยเหรอ
คนเลยคนเลยคราวนี้ลองดูอีกสีหนึ่งเราสีอะไรนะเมื่อกี้ สีน้ำเงินใช่ไหมใส่ให้พอ
เหลืองน่าจะสวยกว่านะ
ลองดูลองดูลองดู
เอาสองสีเลยเนาะ
เอาสองสีก่อนเราค่อยๆไปทีละสีต่อไปสีน้ำเงินก่อนนะโอเค ใส่ลงไปปริมาณที่เท่ากันดูซิมันจะเป็นสีอะไรครับโอเคเอาแล้วเทไปอีกเทไปอีก เทไปอีก
ม่วงแน่ๆ
โอเค ลองคนดูซิมันสีอะไรเนาะ
ม่วง
สีอะไรนะ
ม่วง
โอ้แจ๋วนี่เหมือนรู้เลยนะไหนขอดูซิมันสีอะไรครับ พ่อขอดูชัดๆหน่อย เป็นสีม่วงใช่ไหมครับเยี่ยมมากโอเคจบไปหนึ่งสีนะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสีใหม่กันโอเคสักครู่หนึ่งครับต่อไปสีอะไรครับผม
สีน้ำเงินครับแล้วก็สีเหลืองครับพ่อขอสีเหลืองก่อนนะครับ
กับสี โอเคลองดู มันจะเป็นสีอะไรเนาะ คนเอาใส่ลงไปเยอะๆหน่อยประมาณนั้นก็ได้ลองดูว่าจะเป็นสีอะไร
สีเหลือง
สีเหลืองใช่ไหม ต่อไป
พอใส่น้ำเงินไปมันก็จะเป็นเขียว
โอ้เหรอใครบอกพี่เอ้ยเขียวแล้วนี่ลองคนเลย ลองดู แสดงว่าตอนนี้เรารู้สองคู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
น้ำเงินเหลืองเป็นเขียวใช่ไหมแล้วตอนแรกเราแดงกับน้ำเงินเป็นสีอะไรนะ
ใช่ครับ
สีม่วงใช่ไหม
ใช่
โอเคต่อไปก็เป็น
สีแดงกับเหลือง
สี กับสีเหลืองใช่ไหมเอาละ เยี่ยมหรอกมาว่ากันต่อสีอะไรครับ
เราจะมาเอาสีแดงกับสีเหลืองครับขอสีแดงก่อนนะครับ
สีแดง โอเคเยี่ยมเลย
สีแดงอย่างเดียวกลายเป็นสีน้ำตาล
ดู จริงอ่ะ
จริง
ถ้าเราใส่สีเหลือง
ไม่รู้เหมือนกัน ออก
เออออกส้มๆเนาะเออใช่ใช่
ส้มๆ
โอเคตกลงมันได้สีอะไรนะ
สีส้ม
สีส้มใช่ไหมโอ
เขียวส้มแล้วก็ม่วง
เขียวส้มแล้วก็ม่วงโอเค คราวนี้ถ้าเราใส่สีน้ำเงินเข้าไปด้วยจะเป็นยังไง
ไปดูเหมือนกัน
ลองไหม
ลอง
ใส่ลงไปเลย ปื๊ด โอเคลองคนดูดิ
กลายเป็นสีดำ
<laughs> สีอะไรอ่ะพ่อก็นึกไม่ออกนะเนี่ย สีน้ำตาลป่ะ ออกน้ำตาลน้ำตาลเนาะ มันก็คงขึ้นอยู่กับความเข้มในปริมาณที่พี่ใส่ลงไปด้วยนั่นแหละครับสีมันก็จะออกเข้มกว่านี้ถ้า
เอาหมดเลยไหม
อ่ะสิลองดูมา ไปปิดคลิปเลยเทหมดเลยมาเอา นั่นนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร นั่นนะสีแดงหายไปเลยใช่ไหม
ใช่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเช็ดลองคนดู
แล้วเดี๋ยวค่อยเอาเติมสีใหม่สีแดงใหม่
เพราะว่ามันก็จะออกสีเข้มๆมานะ สีเข้มๆมันเขียวเพราะอะไรรู้ไหม
เฮ้ยสีเขียว ไม่รู้
มันเขียวเพราะว่าสัดส่วนของสีที่พี่ใส่ไปอะสีแดงมันหกไงแต่สีสองสีเนี้ยสีเหลืองกับสีน้ำเงินน่ะมันเข้าไปเยอะเพราะฉะนั้นมันเลยออกมาเป็นสีข้องข้างออกสีเขียว นะครับโอเคไม่เป็นไรนะจบแบบเปื้อนๆนะครับอ่ะวัน
ไม่พออยากเอาสีแดงใหม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยลองดูวันนี้เราได้อย่างน้อยเราได้รู้แล้วล่ะแม่สีมีอะไรบ้างสรุป สีหลัก
สีแดงงั้นพ่อครับงั้นเขาขอสีม่วงอีกสีเดียวเขาก็จะมาผสมกันนะ
เดี๋ยวเราค่อยทำกันดูลองไหมตอนนี้สรุปหน่อยสิแม่สีมีสีอะไรบ้าง น้ำเงิน
มีน้ำเงิน มีน้ำเงินนะ
น้ำเงิน
มีน้ำเงิน
มีอะไรอีก้
ส ม
ไม่ใช่แม่สีแม่สีคือสีหลักใช่ไหมครับ
ก็ม่วง ใช่
น้ำเงินเหลืองแล้วก็
แดง
แดงนะครับน้ำเงินกับเหลืองผสมกันเป็นสี จำได้ไหม
ส้ม
สีเขียวหรือเปล่า
เขียว
แล้วแดงอ่ะแดงแดงกับน้ำเงินน่ะ
กลายเป็นสีม่วง
เยี่ยม แล้วสีอะไรนะเมื่อกี้ที่พี่บอกอะสีอะไรนะ สีเขียวเหรอสีเขียวนี่มันเป็นสีอะไรผสมกับสีอะไรอะสีเหลืองกับสีอะไรนะ
น้ำเงิน
น้ำเงินนะโอเค นะครับเก่งมากวันนี้บ๊ายบายกล้องก่อนนะครับไปแล้ว
บ๊ายบายคร
คัรับวันหลังมาใหม่นะครับพี่คอฟสวัสดีครับ
บ โอเคครับบ๊ายบาย